สิบอันดับฮีโร่สายโรมมิ่งที่ตึงที่สุดในช่วงเวลานี้มีตัวอะไรบ้างนะ อันดับ สิบ ตัวแรกเลยก็จะเป็นเทนนะครับที่ต้องขอแนะนำคุณผู้ชมเลยนะว่าหากใครต้องการแท้งนะครับที่มี skill ไถเจ๋งๆนะมี skill ทำจังหวะแบบยอดเยี่ยมเลยนะครับก็ต้องเทนอ่ะตัวเนี้ยข้อดีคือแข็งนะครับแข็งมากคุณผู้ชมแตกยากจะจัดมีอันดับที่เก้าเนี่ยจะเป็นโตโร่นะครับที่ต้องขอบอกเลยว่าเด็ดจริงอันเนี้ยเรื่องที่มันเด็ดก็คือเรื่องของ ซี ซี นะครับ ซี ซี มากกว่าเทนอีกพุ่งตรงนะผมว่าเด็ดกว่าตรงที่ว่าโตโร่มันสามารถพุ่งเสร็จแล้วมันฟรี skill สองเสร็จแล้วพุ่งต่อเท่ากับแค่ skill หนึ่งกับสองเนี่ยก็ ซี ซี ได้สองรอบแหละ อันดับที่แปดจะเป็นดอเรียนะครับที่แนะนำคุณผู้ชมเลยใครชื่นชอบฮีโร่สายโรมมิ่งนะฮะที่เน้นการตอดแล้วก็ร่วมกันรี cooldown ulti ให้เพื่อนได้นะครับคือพูดตรงๆว่ามันเป็นฮีโร่สาย support ตัวตึงจริงๆ เอาเลยครับผมมากันที่อันดับต่อมาก็จะเป็นคลิกซิกนะครับคุณผู้ชมกบเนี่ยอันเนี้ยพูดตรงว่าเขาเป็นหนึ่งตัวโรมมิ่งนะครับที่น่าเล่นนะเอาจริงนะเพราะว่าตัวกบเนี่ยเขาจะมี skill รวบนะครับซึ่งก็เป็น skill ที่สามารถใช้ทำจังหวะได้โคตรดีอะในเกมเวลาใครโดนจับเนี่ยโอ้โหรวบเข้าไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดนะครับ อันดับหกนะครับก็จะเป็นอิฟเนตนะครับอิฟเนตหรือว่าต้นไม้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมชอบมากนะครับใน rank ณปัจจุบันนะข้อดีของเขาเลยคือเขามี skill ตบบ้องหูนะครับซึ่งก็เป็น skill หากินหลักๆเลยเวลาเราเก็บ stack ได้แล้วมันสามารถไถได้ใช่ป่ะ อันดับที่ห้านะครับก็จะเป็นเอนโซนะครับเอนโซเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโรมมิ่งนะครับที่ค่อนข้างจะเล่นยากขึ้นมาหน่อยนะแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นโรมมิ่งที่อร่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามี skill ทำจังหวะที่หลากหลายนะครับอย่าง skill สองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจับโดนนะสามารถเหวี่ยงมาได้เลยนะครับเหวี่ยงศัตรูเนี่ยข้ามหัวมาให้เพื่อนล้วงได้นะพวกแบบ carry กับ mage เนี่ยจับได้เมื่อไหร่คือจบเลย อันดับที่สี่จะเป็นหมิงนะครับคือเห็นคนเนี่ยเล่นหมิงกันเยอะมากเลยนะใน patch นี้นะก็ผมก็เลยลองเล่นดูบ้างนะฮะก็กดโซโล่ไปเจอแวนนะเล่นคู่กันอันนี้คือต้องบอกกันว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเล่นเข้าขากับใครง่ายๆนะครับมันเป็นฮีโร่ที่แบบเล่นง่ายจริง <laughs> คือแบบเอาไว้แก้ทางสจวตอะดีมากนะคุณผู้ชมเวลาเจอโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยหรือว่าสจวตนะฮะถ้าคุณผู้ชมมีหมิงนะหยิบมาเล่นได้เลย อันดับที่สามนะครับก็จะเป็นแอนเนตนะที่ต้องแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบการเล่นฮีโร่สาย support ในช่วงเวลานี้แอนเนตเนี่ยมาแรงจริงๆต่อศัตรูแบบต่อให้ยืนเกาะป้อมก็โดน skill สองลากต่อได้อะ บอกเลยว่า carry กับ mage คาตายเล่นไม่ได้เลยเมื่อเจอแอนเนตนะครับอันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นแกร็กเลยนะครับแกร็กคือหนึ่งในโรมมิ่งที่ควรหยิบมาเล่นมากๆในยุคนี้นะฮะถ้าเกิดว่าหลุดแบนนะก็แนะนำว่าให้หยิบมาเล่นนะครับผมเขาเป็นโรมมิ่งที่สามารถดึงศัตรูมา kill ได้นะในระยะที่ไกลนะครับอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเกมเราตามเนี่ยเราก็จะไม่บุกอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็จะเล่นในป้อมซึ่งแกร็กเล่นในป้อมเก่งมาก ถึงเวลาของอันดับที่หนึ่งแล้วนะก็คือตีมี่นะครับตีมี่ผมจัดว่าเป็นโรมมิ่งที่น่าจะดีที่สุดในยุคนี้นะครับข้อดีคืออะไรรู้ไหม skill ของเขาเนี่ยทำจังหวะง่าย skill หนึ่งมันสามารถรี cooldown ได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวิ่งไวตลอดทั้งเกมก็วิ่งได้ขอแค่ stun โดนฮีโร่ก็พอครับ